ทั้งหมดเลยนะฮะหมายเลขเก้าสิบเจ็ดคันแรกนะครับ อันดับบอลร้อยสามสิบธนงศักดิ์สินธรวิไลเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีดแปดร้อยโยซ่าครอบครัวสอทักษิณนะครับเรามาดูรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ หมายเลขเก้าสิบสองอันดับที่สองวริการสุขุมครับ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน แอล บี อาร์ เลงบางลักตรังนะครับ และก็ตำแหน่งที่สามนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยชูศักดิ์ศรีสุขคลองเต็งเลสซิ่งนู้ร้อยเดียวลงกึง มงคลนครศรีตรังนะครับนี่นะดูโฉมหน้ากันเลยนะครับ ตำแหน่งที่สี่ก็ถัดมาเลยนะฮะตามลำดับเลยนะครับ คันที่สี่ก็เป็นในส่วนของนักแข่งนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับอดิศักดิ์เพียงดีสเกพันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจจตการดุกดีเอสดีในพี่เลนพีพีน้อยปากน้ำช่างนี่หนองแคช่างบิ๊กหอจกซิลปิด นะครับแล้วก็ดำเมืองตรังนะฮะศิริศักดิ์ชัยมนตรีชอธนพัฒน์ลงกึ่งมงคลนครศรีตรังนะครับและถัดมานะครับเป็นหมายเลข สามเก้านะครับตอนนี้ก็กิติพัฒน์ประสานพจน์นะฮะต้นทางงิ้ว เอ็น บี น้ำบานอู่สลิกาเซอร์วิสโลกิสไลออนนะฮะ จี พี พีทเจริญยนต์วัยรุ่นหัวเรือบายลงกึ่งไทยเจริญยนต์ห้วยยอด นะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นหมายเลขแปดนะครับสำหรับณัฐนันท์ศรีไหมเด่นการดิดเชียงใหม่ครับ ลูกพี่ก็ได้แชมป์ไปแล้วแล้วก็หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับนพเดชเนติบัญชา วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน แอน แอล วี อาร์ เลงบางรักตังนะฮะ แล้วถัดมานะครับเป็นหมายเลขห้าสิบหกครับณัฐพงษ์แจ้งกันนะฮะป๋าชัยวังน้อยเลสซิ่งฮะน้องโอ๊ตนะฮะป๋าชัยเป็นคนทำรถนะฮะวังน้อยนี่เองนะครับ และเรามาดูในอีกแถวหนึ่งนะครับหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับสำหรับอิสรพงษ์ปูหลุนนะฮะซิกสปีดเก่งห้วยโปร่งลพบุรีแปดสี่หกเอนจินนครสวรรค์ครับ แล้วก็แม่มีท้ายสุดหนึ่งคันนะครับอยู่ตรงนี้กับตำแหน่งนี้นะครับหกสิบสองครับ สำหรับนาวินแก่นจันทร์นะฮะ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน แอล วี อาร์ เลงมังรัก เอฟ ซี ประเสริฐยานยนต์ตรังครับ รุ่นนี้หกรอบสนามเหมือนกันนะครับเรามาดูคะแนนสะสมนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับธนงศักดิ์ถิ่นธรหนึ่งร้อยหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โอ้โหขาดแล้ว ขาดแล้วสำหรับธนงศักดิ์ถิ่นธร ฮะฮะ นำอยู่เท่าไหร่ฮะ สิบห้าแต้มนะค่อนข้างขาดนะแต่ว่าก็ต้องมาดูฮะชูศักดิ์ศรีสุขจากนุร้อยเดียวธนงศักดิ์สินธรอย่าแป๊กนะฮะ อ่ามาลุ้นสองคันนี้นะครับส่วนที่สามนั้นอดิศักดิ์เพียงดีหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับจิรศักดิ์ชัยมนตรีนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเราต้องมาลุ้นนะครับว่าธนงศักดิ์สินธรกับชูศักดิ์ศรีสุขถ้าชูศักดิ์อยู่ข้างหน้านะครับต้องมาดูว่าธนงศักดิ์สินธรเข้าที่เท่าไหร่นะฮะต้องดูนะฮะเพราะว่าสิบห้าแต้มนี่มีความหมายเหมือนกันนะฮะมีความหมายในเรื่องของคะแนนสะสมนะครับ ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ตามลำดับนะครับ หนึ่ง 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 หนึ่งนะฮะนอกนั้นก็จะหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งแต้มเท่านั้นนะถ้าผ่าน finish แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ด้วยนะครับ หกรอบสนามของการแข่งขันครับขอบคุณโบชิไทยแลนด์นะฮะไบสตอรี่เก่งการาดหจกซิกสปีดแอนด์ฮีโร่นะครับร่วมสนับสนุนพร้อมทั้งสปีดแปดร้อยนครปฐมเสเก๋พันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตสายเบรกโช้คอัพ ซี บี ที นะ แอล ซี Project ช็อปรามอินทานะครับผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดหนึ่งนะน้ำมันเครื่อง Power Guard ซันต้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับสนับสนุนตูทีฮอตไทม์อะไรคุณทรัพย์ปทุมธานีนะครับ พร้อมกันนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ คิดถึงกีฬาคิดถึงกกท เอ็น เอส ดี เอฟ นะฮะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับรถจักรยานยนต์ Honda นะฮะบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดครับน้ำมันเครื่องอินเดมิสิน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะฮะโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ฮะโดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอินโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับผลิตภัณฑ์สิงห์ครับโดยบริษัทบุลลอดเทรดดิ้งจำกัดนะฮะผลิตภัณฑ์โช้คอัพแคสซี่โดยบริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับ นอกเหนือจากนั้นนะฮะแฟนๆก็ติดตามทางเพจของ FMSCT Motocross and Road Racing กดไลค์กดแชร์นะฮะตอนนี้ก็นัดปิดฤดูกาลนะครับเดี๋ยวเราจะไปมอบแชมป์นะฮะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกันนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะสนามราชมังคลากีฬาสถานตรงกับวันศุกร์พอดีเลยนะครับก็ไปร่วมฉลองและก็แสดงความยินดีกันนะครับ หกรอบสนามครับ เรามาลุ้นนะครับสองคันด้วยกันนะครับระหว่างหมายเลขเก้าสิบเจ็ดกับหมายเลขหนึ่งร้อย ชูศักดิ์ศรีสุขธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนนะครับ ยังเหลือรถอยู่หนึ่งคันอยู่เลยนะฮะ อ้าว ออกไปแล้วครับไม่ไหวครับ เกิดอะไรขึ้นหมายเลขหนึ่งร้อยอีกคันครับโอ้แย่เลยครับ มาชูศักดิ์ศรีสุขครับ โอ้ อยู่พิทเลนอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไฟเขียวแล้วครับมาธนงศักดิ์ตินทรนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับปัญหาหรือเปล่า ออกไปแล้วครับชูศักดิ์ศรีสุขครับสตาร์ท pit lane ครับ ไม่สะดวกด้วยฮะเครื่องยนต์ครับเสียงอู้อี้อู้อี้เลยนะครับ มาจากนูร้อยเดียวนะฮะชูศักดิ์ศรีสุขนะครับของเต็งเลสซิ่งนูร้อยเดียวลงกึ่งมงคลนครชัยศรีมงคลนครศรีนะครับจังหวัดตรังนะครับสตาร์ทหลังสุดแล้วก็โอ้โหต้องไปไล่รอบใหม่นะน้ำมันนี่ท่วมอุกอักอ้วกอักเลยนะ โอ้โห หนักน้ำมันเลยนะ ไปยาวแล้วครับเรามาดูนะครับว่าหมายเลขเก้าสิบเจ็ดธนงศักดิ์ทินทรอยู่อันดับที่เท่าไหร่ อ่า แบบนี้ก็สบายหมูเลยฮะอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองด้วยตอนนี้หล่นมาที่สองไม่เครียดแล้วครับเห็นชูศักดิ์ศรีสุขนี่อมยิ้มในแก้มตุยไปเลยฮะ อยู่ในกริดสตาร์ทเมื่อสักครู่นี้สำหรับธนงศักดิ์ถิ่นทรครับ มา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกันนะฮะไปชะงักกับรถนอกรอบเหมือนกันนะครับไม่ติดนะแต่ว่าไปชะงักนะครับกลัวจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับบูธินยุทธวิเชียรนะครับเอาละครับเรามาดูกันต่อนะครับยังอยู่ตรงนี้ครับสำหรับธนงศักดิ์ถิ่นทร เข้าที่สองก็ได้แชมป์เข้าที่สามก็ได้แชมป์ที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดได้หมดเลยนะครับ ยาวมาครับ ธนงศักดิ์ถิ่นทรครับอันดับที่สองครับตอนนี้อดิศักดิ์เพียงดีขึ้นมานะครับเหมือนดังว่า ธนงศักดิ์ถิ่นทรไม่เครียดครับ ถึงจะผ่าน ทามบันเดอร์มาตำแหน่งที่สองแต่ตอนนี้ตัวเองหล่นไปที่สามนะครับวาริการสุขุมครับน้องโป๊บ ยาวมาตำแหน่งที่หนึ่งครับตามมาด้วยอดิศักดิ์เพียงดีนะฮะ หมายเลขสิบสี่นะครับอันดับที่สามนั้นเก้าเจ็ดนะฮะรถสีเหลืองๆของธนงศักดิ์ถิ่นทร ถึงแม้จะผ่านเซ็นเซอร์มาอันดับที่สองแต่พออันดับสามนี่ไม่แลกเลยครับใน turn ที่หนึ่งไม่แลกเลยหกรอบเท่านั้นนะครับของการแข่งขันครับหอมหวนกลิ่นทูทีอันเดอร์บนหนึ่งร้อยสามสิบครับ ยังมาอยู่ฮะธนงศักดิ์ที่สามครับ มานึกว่าจะได้ลุ้นแชมป์กับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ ชูศักดิ์ศรีสุขนะครับโอ้ผมก็เห็นเหมือนท่านผู้ชมนะครับถ้ากล้องไม่จับนี่เผอิญไม่ได้มองนะครับเพราะจอนี่บังหน้าอยู่นะอยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับ ไม่ทันได้มองจริงๆนะขออภัยด้วยนะไม่เห็นว่าชูศักดิ์ศรีสุขนี่อยู่ pit lane อยู่เลยนะ แล้วก็ต้องสตาร์ท pit lane ออกไปนะกรรมการก็ยังอนุญาตให้สตาร์ท pit lane ได้นะ ต้องมาดูว่ารอบเครื่องนะ จะไล่หมดหรือเปล่านะน้ำมันที่ท่วมอ้วกอากอ้วกอากเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งสองสามยังคงที่ครับวาติกันอดิศักดิ์ครับธนงศักดิ์ตินทรธีรศักดิ์ชัยมนตรีที่สี่ครับนพเดชห่างๆครับตำแหน่งที่ห้า มาห่างๆครับที่หกณัฐนันท์ศรีไหมครับที่เจ็ดครับ ณัฐพงษ์แจ้งกันนะอยู่หลังเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่แปดอิสรพงษ์ปูหลุนครับที่เก้านาวินแก่นจันทร์ครับเพิ่งผ่านไปครับชูศักดิ์ศรีสุขยังไม่มาครับ โอ้ไม่ทันแล้วฮะถ้าแบบนี้ ใครบอกว่าโฆษกไม่ทันตอนนี้ผมเชื่อว่าพูดไปรับรองไม่ผิดแน่นอนเลยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแน่นอนครับสิบห้าแต้ม แล้วอยู่หลังสุดเลยยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้าบวกเข้าไปห้าแต้มเท่านั้นเองโอ้โห ขาดแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับดูกันไปจนถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันหอมหวนกลิ่นทูทีนะครับขอบคุณท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับที่ติดตามชมนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของท่านผู้ชมที่ชมการแข่งขันของเรา FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสี่ นะฮะปีหน้า สองพันยี่สิบห้า แล้วนะติดตามกับเพจ FMSCT Thailand Supercross หรือว่า FMSCT Motocross and Road Racing นะครับที่ท่านกำลังชมอยู่ณขณะนี้ในการ live streaming นะฮะ ขอบคุณในส่วนของพิพัฒน์มีเดียด้วยนะฮะ live streaming ให้ท่านผู้ชมทางใต้ได้ชมกันเห็นเยอะๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกทั่วโลกเลยเอาละครับ มาถึงตรงนี้ครับ ยังเป็นผู้เอ้าโดนทางตรงครับแล้วก็โค้งแรกเลยนะอดิศักดิ์เพียงดีขึ้นไปครับ นำที่หนึ่งมาสำหรับโป๊ปก็จริงนะครับ แล้วก็โดนไปครับ ในโค้ง turn หนึ่งนะครับสำหรับวาริกันสุขคุ้มครับ อดิศักดิ์เพียงดีตำแหน่งที่สองนั้นก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะตอนนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างยาวมาครับ โป๊ปนี่ชุดดำนะฮะอดิศักดิ์เพียงดีชุดเขียวๆนะครับดูช่วยกันด้วยนะครับ อ่าหมายเลขเก้าสองวาติกันครับ หมายเลขสิบสี่อดิศักดิ์เพียงดีนะฮะธนงศักดิ์ตินทรก็ผ่านไปฮะยังอยู่ที่สามชูศักดิ์นะฮะเพิ่งผ่านผมเมื่อสักครู่นี้ฮะเขาไปกันครึ่งสนามแล้วนะครับเพิ่งผ่านหน้าโฆษกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ผ่านไปแล้วสามรอบครับครึ่งทางกันแล้วนะครับ ผ่านครึ่งทางไปแล้ว ดูนะอีกไม่กี่รอบของการแข่งขันครับ โป๊บวาติกันครับยังอยู่ที่สอง อดิศักดิ์เพียงดีที่หนึ่งครับนี่เป็นกลุ่มหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นจิรศักดิ์ชัยมนตรีนพเดช นะฮะ แล้วก็ณัฐนันท์ศรีไหมณัฐพงษ์แจ้งกันนาวินแก่นจันทร์อิสรพงษ์ปุ่นหลุนนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ หนึ่งและตำแหน่งที่สองนะครับอดิศักดิ์เพียงดีหมายเลขสิบสี่ครับ อ้าวยังนำอยู่ครับ ปุ๊บทำอะไรไม่ได้ครับอดิศักดิ์เพียงดีนะครับ ก็ยังยึดหัวแถวไว้เหมือนเดิมครับสี่รอบผ่านไปแล้ว อีกสองรอบของการแข่งขันครับอีกสองรอบของการแข่งขันแค่สองรอบเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับธนงศักดิ์ถิ่นท้อนยังอยู่ที่สามนะครับ สิบห้าแต้มบวกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับสิบห้าแต้มก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับ ขาดลอยเลยนะฮะ อดิศักดิ์เพียงดีก็ สบายๆครับ วันนี้ก็เอาเงินรางวัลอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนนะสนามเก้าและสนามสิบนะฮะไม่ว่าจะเป็นโบชิไทยแลนด์นะฮะไบสตอรี่เก่งกาลาดหจกซิกปีดแอนฮีโร่สปีดแปดร้อยนครปฐมสิเก๋พันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตสายเบรกร้าน แอล ซี Project Shop รามอินทรานะครับผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดหนึ่งนะน้ำมันเครื่อง Power Guard ซานต้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับสนับสนุนตูทีฮอตไทม์อะไหล่พูนทรัพย์ปทุมธานีนะครับโอ้ยมีเบียดโป๊บไม่ยอมครับโป๊บเบียดขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ อดิศักดิ์เพียงดีก็ต้องหล่นไปที่สองครับอ่า มาถึงจุดนี้นะโป๊บไม่ยอมครับ โป๊บไม่ยอม เอาแล้วครับโป๊บขึ้นมานำใน ครึ่งครึ่งสนามนะครับประมาณ turn แปด turn เก้า เอาแล้วครับมาสิบสามแล้ว วาติกันสุขคุ้มครับ มาถึงตรงนี้ยังเป็นผู้นำนะครับ เอาละครับในรอบสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขอบคุณอีกครั้งครับรางวัลแชมป์ประจำปีสี่เก๋พันท้ายเราแต่ง สองหมื่น บาทนะซิกสปีด พาร์ท สองหมื่น บาทผลิตภัณฑ์สวิต หกพัน บาทนะครับคุณสุทัศน์ซานด้า สี่พัน บาทน้ำมันเครื่องบวกาศ ห้าพัน บาทสปีดแปดร้อยนครปฐม หนึ่งหมื่น บาท คุณชาติชัยเกตแก้วนะฮะมอบหม้อน้ำให้กับที่หนึ่งด้วยทั้งสองรุ่นด้วยนะครับ จากโบชิไทยแลนด์นะฮะเป็นที่ปรึกษาโบชิไทยแลนด์ด้วยเอาละครับรอบสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ไม่ลุ้นแชมป์แล้วนะเพราะว่าธนงศักดิ์ถิ่นธรค่อนข้างที่จะยาวมาแล้วนะตอนนี้กับตำแหน่งที่สามนะคะแนนสะสมนะบวกเข้าไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแต้ม ขาดลอยเลยนะ เอ้ย อดิศักดิ์เพียงดีล้มโอ้ มา อดิศักดิ์เพียงดีครับ ไปเลยครับวาติกันครับ มาจะแลกซะหน่อยครับไปพลาดล้มครับอดิศักดิ์เพียงดีครับ โอ้โหด้านหลังนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับไปล้มอยู่ด้านหลังนะครับ โค้งไหนอะประมาณโค้งเจ็ดโค้งแปดเนี่ยฮะ มองไม่ทันเหมือนกันลุงก็มองไม่ทัน แต่ว่าเห็นว่าล้มชัวร์เลยครับแล้วก็นำโด่งมาเลยครับวาติกันสุขคุ้มครับหมายเลขเก้าสิบสองครับ เข้าเส้นมาฮะ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอนด์ แอล บี อาร์ เลงบางลักตังครับ เข้าเส้นมาเรียบร้อยครับอันดับที่สองเปลี่ยนครับเป็นธนงศักดิ์ครับบวกไปอีกสิบเจ็ดแต้ม แล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะครับหมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับธีรศักดิ์ชัยมนตรีเข้าอันดับสามครับดำตรังนะครับ อดิศักดิ์เพียงดียังไม่มาครับจะน่าจะเป็นโอ้โห ยกล้อสวยงามนะฮะน้องโป๊บวาติกันแล้วก็เข้ามาเป็นนพเดชเนติบัญชานะครับในอันดับที่สี่และอันดับที่ห้าครับณัฐนันท์ศรีไหมครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วมาฉลองความยินดีกับแชมป์ในรุ่นนี้กันครับคู่เดียวครับ นำท่านผู้ชมกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสี่ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในรุ่นของการแข่งขันนะในช่วงมอบรางวัลกับ Underbone หนึ่งร้อยสามสิบ ซีซีนะครับยังคงได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยฮะคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับโดยจะมอบให้กับตำแหน่งที่ห้าครับณัฐนันท์ศรีไหมฮะเป็นนักบิดเชียงใหม่จากเด่นการดิดครับเข้าเป็นตำแหน่งที่ห้านะครับ มีผลิตภัณฑ์นะฮะมอบให้ด้วยนะฮะของสวิตสายเบสนะครับส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับนพเดชเนติบัญชานะฮะ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน แอนด์ แอล บี อาร์ เลงบางรักตังนะฮะ เป็นนักบิดจังหวัดตรังฮะโลกเกียรติยศพร้อมนะฮะ ของผู้สนับสนุนนะ สวิตสายเบสนะครับตำแหน่งที่สามเป็นของน้องดำของเราจิรศักดิ์ชัยมนตรีครับชอธนพัฒน์ลงกลึงมงคลนครศรีจังหวัดตรังนะครับติด top five ตลอดครับมาไม่เสียชื่อดำฮะโอ้โหซานต้าบอกใช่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 เป็นคนพาซานต้ามาแข่งเลยนะฮะตำแหน่งรองชนะเลิศครับธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนครับมา รับกันอย่างสมศักดิ์ศรีนะฮะวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีดแปดร้อยโยซ่าครอบครัวสอทักษิณนะครับเดี๋ยวแชมป์จะประกาศให้เนาะตอนนี้เอาน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรับกันไปสามรางวัลนะครับและชนะเลิศวันนี้ทำได้ดีสำหรับน้องโป๊บวาติกันสุขุม วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอนด์ แอล บี อาร์ เลงมาลักตังครับปรบมือให้นิดนึงพร้อมหม้อน้ำฮะจากโบชีไทยแลนด์นะฮะชาติชายเกตแก้วนะฮะที่ปรึกษาโบชีก็มอบไปด้วยนะครับพร้อมน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วครับเรียนเชิญคุณจรูนเวียงสงครับกรรมการผู้จัดการ ที เค Trading มอบรางวัลแชมป์ให้กับธนงศักดิ์ทินทรสามหมื่นบาท ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับขอบพระคุณนะฮะท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับพร้อมทั้งคุณจรูนเวียงสงครับท่านกรรมการผู้จัดการ ที เค Trading ขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลแชมป์นะฮะให้กับนักแข่งนะครับเป็นเงินรางวัลที่ทุกคนเฝ้าใจจดใจจ่อทีเดียวนะฮะปรบมืออีกครั้งหนึ่ง อ่าครับยินดีด้วยครับ